สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไประยองกันค่ะ
With เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ตัวนี้นะครับ ที่เรากำลังขับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ระยองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กี่กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเขาบอกว่ารถยนต์ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ตัวเนี้ยประหยัดมากแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ระยองครับ
เติมพลังก่อนเดินทาง ที่แรกของเรานะคะที่มาก็คืออุทยานดอกไม้ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ไป Miracle of Nature ฟาร์มดอกไม้เมืองหนาว ตั้งอยู่ในอาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษาของ พี ที ที แอล เอ็น จี ตำบลมาบตาพุดครับ
จะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ มีดอกไม้เมืองหนาวจัดแสดงหมุนเวียนตามฤดูกาล ใครชอบถ่ายรูปหรือรักดอกไม้ห้ามพลาดเลยนะคะ แถมเขายังมีจุดบริการขายดอกทิวลิปดอกละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ชมดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปแวะเช็คอินที่ต่อไปเลย ที่นี่ก็คือหลานเอก Coffee House ตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่านะคะ ตึกที่เราเห็นมีอายุร้อยกว่าปีเลย แถมด้านบนเขาก็มีงานศิลปะให้ชมด้วย เข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ เข้ามาถึงเราก็จะมาสั่งเครื่องดื่มและขนมก่อนนะคะ เราจะสั่งขนมปังเนยนมแล้วก็ช็อกโกแลต ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นชาไทยผลไม้กับชาเขียวแอปเปิ้ล รสชาติเขาคือกลมกล่อมดื่มแล้วสดชื่นสุดๆ อิ่มแล้วเราก็มาเดินเล่นชั้นสองกันนะคะ เดินดูงานศิลปะวันนี้คือบรรยากาศดี เรามาวันธรรมดากันนะคะ แต่คนก็ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไปเดินเล่นกันต่อที่ย่านเมืองเก่าค่ะ แถวนี้มีทั้งคาเฟ่และร้านอาหารเพียบเลยนะคะ ใครไม่รู้จะไปไหนแวะมาได้เลยค่ะ
กำลังเข้าที่พักนะคะตอนนี้
เราพักกันที่โรงแรมเมอร์เคียวระยองลมทะเลวิลล่าแอนด์รีสอร์ท ที่พักจะแบ่งเป็นสองโซน Ocean Wing และ Garden Wing เช็คอินครับ วันนี้นะครับเราก็เลยจองห้องพักฝั่ง Ocean Wing ซึ่งห้องพักโซนนี้จะใกล้ทะเลมาก ห้องพักตกแต่งอย่างอบอุ่นและสวยงาม ยังไงเราลองไปดูกันเลย
ห้องที่เราได้นะครับ น่าเชียว นี่ ฟ้าบนี่เปิดออกมาก็จะอยู่แบบนี้
ไปข้างนอก ข้างนอก
อย่างที่บอกนะครับว่าที่พักฝั่ง Ocean Wing เนี่ยติดทะเล ดังนั้นบาร์และห้องอาหารเนี่ยก็จะติดทะเลเลย ส่วนใครที่อยากใช้บริการทางฝั่งนี้ก็สามารถนั่งรถของโรงแรมเข้ามาได้เช่นกันครับ ตกดึกเราก็เริ่มหิวแล้วครับ ก็เลยออกไปหาอะไรกินข้างนอกโรงแรมใกล้ๆสักหน่อย
นี่คือบรรยากาศ มีโซนเดินไม่หรอ เรามารับถึงตอนกลางคืน ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งครับ มีคนอยากกินซีฟู้ด นี่ก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรากินร้านนี้กันนะครับ
ตรงที่รีสอร์ทเนี่ยก็คือหาดแหลมแม่พิมพ์ และร้านที่เป็นร้านอาหารเกี่ยวกับซีฟู้ดเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่เราเนี่ยเลือกกินร้านนี้
กินอะไร
กินข้าว เหรอ ข้าวจะอิ่มไปไหมอ่ะ
อืม สั่งมันกลับมาก็ได้
ตอนแรกเราอยากกินปลาหมึกซาซิมิครับ แต่ว่าร้านไม่มีเนาะเพราะว่ามรสุมเข้า เราก็เลยสั่งหอยนางรมครับปลาหมึกย่าง ต้มยำ แล้วก็กุ้งของทุกอย่างสดครับ แล้วก็อร่อยมากๆเลย หลังจากกินข้าวกันอิ่มแล้วเราก็หาร้านชิลๆริมทะเลกันหน่อยละกันครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Diff Bar ครับผม ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อ่าวไข่ ช่วงกลางคืนจะมีวงดนตรีและดีเจ และทุกวันเสาร์จะมีโชว์บองไฟด้วยนะครับ
นี่นะคะ วิถีคนออกไปกินข้าว
แค่ก็แม่งที่จอด
เอ๊ะ
เช้าวันที่สองนะคะ เราออกไปซื้อข้าวข้างนอกกัน แล้วก็กลับมาที่โรงแรม เช้านี้บรรยากาศดีนะคะ แดดออกอยากถ่ายรูปมาก มุมไหนยอดฮิตเราก็ถ่ายหมดทุกมุม ใจเราคืออยากลงเล่นน้ำสระมากเลยนะคะ แต่ก็ขี้เกียจอาบน้ำแต่งตัวใหม่ ก็เลยได้น้ำมะพร้าวนะคะ กลับไปดื่มที่ห้องเขาสลักโลโก้น่ารักมาก
นี่นะคะ ไว้รอบหน้ามีโอกาสมานวดเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บของเตรียมตัวเช็คเอาท์ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เรามาที่โอบฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีมาก มาถึงเราก็เข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนเลย ของเราก็เมนูเดิมๆเลยนะคะ มัทฉะค่ะ ส่วนของคุณผู้ชายเขาก็สั่งเป็นเมนูบ๊วยโซดานะ ระหว่างรอออเดอร์นะคะ เราก็จะไปเดินเล่น ที่นี่เขากว้างขวางมาก มีจุดถ่ายรูปเยอะสุดๆ ใครสายชิลคือมานั่งฟังเพลงจิบกาแฟได้เลย และไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือนี่เลย มีให้อาหารสัตว์ด้วย น้องควาย แล้วก็มีควายเผือกด้วย น่ารักมาก และอย่าลืมแวะให้อาหารเจ้าปีใหม่ด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้คือกินเก่งที่สุดเลย ยังไม่พอนะคะ แล้วเขาก็มีนกยูงด้วย ให้อาหารสัตว์เสร็จแล้ว เราก็มาหาอาหารของตัวเองนะคะ ที่ตลาดประมงพื้นบ้านหาดสวนสน
ตอนนี้เรามาตลาดสด
ที่นี่อาหารทะเลเขาสดมากเลยนะคะ
สวนสน
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลามีครบจบในที่เดียว ซื้อของเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งชิลที่หาดสวนสนกันนะคะ
All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เป็นรถยนต์แฮชแบ็ก ห้า ประตู จัดอยู่ในกลุ่ม B Segment เครื่องยนต์ที่เขาให้มาคือไฮบริดและเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ในเวลา แปด วินาที มีระบบความปลอดภัย Advanced Driver Assistance System หรือเรียกสั้นๆว่า เอ ดี เอ เอส นั่นเอง เอ ดี เอ เอส เป็นระบบอำนวยความสะดวกช่วยควบคุมการขับขี่ และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจำนวน แปด ระบบ พร้อมกับระบบเบรกอัจฉริยะ Intelligent Brake System All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus แบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น D และรุ่น X ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย และ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อยสิบหก บาท สำหรับคนที่กังวลว่าไฮบริดแบตจะรับประกันนานไหม เขารับประกันนานให้ถึง สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็รับประกันคุณภาพตัวรถและระบบไฮบริดนานให้ถึง หก ปี หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเชียวนะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าทริปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ข้อดีเนี่ยอัตราเร่งดีมาก ไม่ต้องรอรอบเหมือนรถน้ำมัน ก็คือประหยัดเขาเคลมว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่เราทำได้ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรก็พอแล้ว ข้อที่สาม ระบบความปลอดภัย work มาก เบรกจึ้ง cruise control ก็เจ๋ง ช่วงล่างผมว่าโคตรแน่น เปลี่ยนเลนแบบไม่โคลงเลย สุดท้ายและทริปนี้เนี่ยเราวิ่งไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดห้า กิโล เหลือน้ำมันในถังที่วิ่งได้อีก สองร้อยยี่สิบสาม กิโล รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยสิบห้า กิโล เติมน้ำมันไป ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลิตร อัตราสิ้นเปลืองที่หน้าจอเนี่ยบอกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่พอคิดจริงๆแล้วคือ สิบแปดจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร หากใครสนใจ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ตัวนี้ก็สามารถติดต่อโชว์รูมใกล้บ้านได้เลยนะ